คุยกับเคลียร์หมอนอิงกับอามาเดียว
เฮ้ย
ผู้เรตติ้งบ่มีก็บ่อย่าเอาออกรายการเนี่ยมันต้องมีเรตติ้งต้องคนมีเรตติ้งดิ
ให้เรา
เป็นประเด็นสิเว้าเรื่องหยัง
มาเดี่ยวกับหมอนอิงเนี่ย
สิเว้าเรื่องหยัง
คนย่อยเอากันอยู่เลย
มันย่อยเอากัน
โอ้ยโลกแตกแล้ววันนี้
ผู้ใดคอมเมนต์ว่าให้อุ๋งอิ๋งขอให้บ่ถือเลข
เออ
ผู้ใดคอมเมนต์ว่า คอมเมนต์มาว่าดราม่ามาใส่ช่องใดก็สร้างขอให้บ่ถือเลข
เออ
เจ้าจื้อเลขจังไดก็บ่ถือเอา
ตีผู้นั้นผู้นี้คือบ่ตีเจากของกันตี
เออ
อย่ามาแต่งหน้านั่นติ
20,000หมดแล้วมั้ง
20,000เพจอีกต่างหาก
เออรายการหุ่นกระแสหมดแล้ว
เออดังแล้วรายการนี่ ต่อไป
20,000เป็นคนมึง
ต่อไป FC
กระแสหมดแล้ว
ต่อไป FC สิให้เฮ็ดทุกอาทิตย์เลยนี่
20,000คอมเมนต์อ่านกับบ่ทันจนปวดตา
ก็ต้องหาคนมานั่งคุยตั้ง
ไว้ข่อยบอกว่าข่อยออกกันใช่หุ่นกระแสเอา
เออ
เอามานั่งออก
เออเออเออ
แล้วเอาทั้งอื่นเราออก
เราต้องมาขอออกของพ่อด้วยค่ะ
ป้าคนเบิ่ง20,000เนาะ
เพจต่างหากอีกนี้ เพจตัวไหนมาหา
2,500บ่ต่ำกว่า
2,600ขึ้นสูงสุด
อืม
สูงสุดอยู่ที่2,600
เพี้ยนเขาเพี้ยนออกเรื่อย
มัน
เยี่ยมคู่ยังไง
บ่คันมีไม้นะ
บ่แม่นเขาไปบอก
เสียง
เออเสียงมันเบา
เขามาเบิ่งได้นี่
เปิดเลยเข้าไป
เสียดายมันบ่มีอันแชทสดให้เบิ่ง
ปากกทายก
ตะกี้พอหาบ่เจอเลื่อน
ต้องเลื่อนลูกก็ว่าอยู่บ่
เสียบีบอกฟังว่านี่แหละกระจังหูเป็นเดียนมาแล้วฮะมันนี่
อันไหน
ในส่วนแม่นแต่ว่าบ่มีหลังจากมันอับไม่บ่มันอับไอเอสโอไม่สิแม่ใช่มันบ่มี
เพิ่นหาว่าพ่อเพิ่นหาว่าพ่อ
แม่นว่าเสียบีเลยมาบอกโอ้มันต้องโอ้คนตัวนี้ฮะมันเอ้ยกูเป็นเดียนกะว่านอนฟังในสวนผู้นั้นผู้นี้นะบ่ได้เรียนหาตอนนั้น
เพิ่นหาคอมเมนต์ว่าพ่อนะ
เอาให้เลยบ่จ้านี่
บ่มีหยังดอกอยู่นั่นมีแต่เครื่องมือ
โอ้พุ่นทางหุ่นเอ้าโอ้ยพี่แม่ อ่า พี่แม่สะอ้อนเนาะพอกันพอกันเอาไปแต่เจ้าจัดทุกอาทิตย์เขาทาได้ จัดทุกอาทิตย์เขาทาได้ดึงเอาศิลปินมานั่งเว้าไง
รายการนี้มันมาตามความจริงมันต้องมีเรื่องมันต้องมีประเด็น
เจ้าต้องมีเรื่องก่อนเด้มาเดียวให้ลงเวลาเนี่ย
พระเอกที่ เป็นโรค
อย่ามาใส่เขา
เอามามามา
เราบ่ได้คิดในเรื่องเล่าก็อุ๋งอิงนี่ว่าเรื่องเขา
เอาแม่ยิ้มแน่
สัมพ่อจังเล่าเขาไปอยู่แต่เต็นท์หุ่นเนาะ
ไอ้น้อง วันนี้เขาไม่รู้ไอ้
ผู้ดีให้ดีค่ะ เอาสองคนแน่จูบรัวค่ะสองคนด้วย
เอาแม่ถ่ายเอาถ่ายเอาครับ
เอาเบิ่งมาเห็นลูกแล้วดีใจให้เด็กมาเห็น เห็นอีหลีบัดนี้
ครับ
ลูกออกไป
แม่ก็หุ่นดีคือลูกสาวนั่นล่ะ ยินบ่ คุยแม่ก็หุ่นดีคือลูกสาวนั่นล่ะ
เฮ้ย มาให้
เอาดีจ้า โอ้ย อันนี้มาไว้
วัดอย่างเดียวครับ
ไปทางไหน
พูดแล้ว เอารถออกไปดีกว่า
ต้มจืดน้ำหาย อืดน้ำหายเบิด
ต้มอืดต้มจืด
ขอแม่สุภาพ ต้มจืด
อีหยังก็เพิ่นให้พรติ ให้พรอีกแล้ว
ผมบอกว่านัตถิโลเกอนินทิโต ผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก
เออ
ถูกต้องป่ะครับ มันบ่ต้องไปซีเรียสกำลังใจผมให้
เจ้าก็อย่านั่งพืชนี่ล่ะถ้าเจ้าจะให้พรน่ะ
โทรศัพท์เขาอยู่นี่ไปเทผู้เดียว
มาเดียวมาเดียวมาเดียว
อันนี้สายของผมเลยนะครับแต่หัวของ
ได้ละอันนี้ปิ้งไก่วะครับ
โอ้ไหน FC เขาสวนกวางเอาไก่ย่างมาให้ เอามามาเดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้แม่ ถ่ายร่วมเป็นบ่
มาบอดถ่ายน้ำแน่ค่ะ
โอ้ย เอาหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ครับ
ไปกองหนึ่ง
เอ้าทุ่มครึ่งแล้วตัวนี้
ถ่ายคู่
เอาอันที่ไม่พี่เสริมให้อันเป็นไทยให้ไหม
กุ้งไหวพาได้กุ้ง กูพาได้กุ้งกูพาลูก
ขาวขึ้นได้ล่ะขาวขึ้น
เอาถ่ายให้แม่ภาพเดียว เอาถ่ายสามบ่เอา
มันขาวขึ้นต้นตะกี้มันเป็นจังสีตะปืนกำลังเป็นสาวกำลังเกี่ยงออก
โดยการดูแลของพี่หมอนอิง
ติดตามตลอด ติดตามตลอด
แม่ปฏิหารย์กดติ ที่ขายที่ได้ลอง แม่ที่อยู่ขอนแก่นที่อุ้มมิมวาด
แม่ขายที่ได้แล้ว
เรียกหาอุ้งอิงเป็นคนที่สี่ก็เลยแม่สุพรรณใช่ไหม
จ้ะ
ที่ว่าหายมาแล้วก็มีแม่โคราชใช่ไหม
แม่ จาก
จ้ะ
แล้วก็มีคนหนึ่งที่จะติดคุกโลกบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ครับ
จ้ะ
แม่เป็นคนที่สี่
แม่คนที่สี่ปาฏิหาริย์
ดูว่า
ขายได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้ขนลุกขนลุกผมก็ขนลุกลุกเลย
ได้จน อีหลี
ผมว่าคอยขนลุกน้ำเลยว่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
ก็ไม่ได้ให้หลายดอกเพราะว่าแม่ก็มีหนี้เนาะเราแม่กับตัวผู้เดียว
ครับ ครับ
ก็ลอง วันเกิดแม่21เขาก็โทรมา24ก็ยังไม่ตกลงกันอะไรเงี้ย
ครับ
เองก็บอกอุ้งอิงช่วยแม่ด้วยให้ได้เงินเลยนะ
ครับ
เป็นล้านเหมือนกันแต่เราก็เป็นหนี้เนาะให้ได้
เออ จ้ะ
แต่ก็ขายได้แล้วเนาะแม่
พอ 28จ่ายเงินตุ้มอยู่
ขายได้
โอ้
ธนาคารอุ้งอิงยังไงแม่ก็ต้องเอาเงินมาให้ถึงเล็กๆน้อยๆ
เออ
โอ
แม่อยู่ขอนแก่น
้ โอ้สุดยอดเลยแม่
พอได้ พอได้ปลดหนี้พอได้
ปลดแล้วปล
แม่ผมก็ขนลุกกับแม่เลยนี่
ดหนี้เลยนี่มาก็ลูกสาว
เออ
แม่เพิ่นเห็นปาฏิหาริย์น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งจ้ะ
จริงๆ ไม่ได้ให้หลายดอกแต่ก็
ก่อนหน้านี้เพิ่นติดตามเห็นว่า
พอดีซื้อสลากไว้แม่บีคันถืออีกก็จะมาอีกดอก
แม่
ดีนะอะ
อ่ะมอบอุ๋งอิงครับอุ๋งอิงรับมอบ
โอ้ยถ่ายรูปไว้ก่อนสัญลักษณ์
เอาหมอนิงถ่ายรูปให้แม่หน่อย
เป็น FC เป็นเรียก
นึกถึงลูกแล้วก็ขอพร
อีหลี ก็ขออุ้งอิงปาฏิหาริย์แล้วก็พูดไม่เชื่อเนอะ
ไป
ลองดูจะเป็นไร
ใช่
ให้ในอันเดียว
เมียน
มาเมื่อกี้มั่ว
ลงมั่วตอนกลับนี่แหละ มั่วจะมา
เอาแม่หันมาทางนี้แม่ทางนี้มันถึงจะเจอไฟ แม่ครับ
จะขอพร
แม่ครับนี่ทางนี้มันถึงจะเห็นไฟ
นั่นเด้ปะโจปะโจเอ้ยขอเงินมาให้ลูกสาวเจ้าเด้อ
เอาแม่
โอ้ นี่บอกคาถาอุ๋งอิงแม่นบอก
หนึ่ง
แม่อุ้งอิงอุ้งอิงซื่อ
เอาอุ๋งอิงรับมอบเลยจ้าลูก
คาถาอุ๋งอิงครับพี่
หนึ่งสอง
ๆนี่ลูกสาว
น้องครับ
แม่ไม่เอาแม่มองอ่ะหนึ่งสอง พี่ครับมองด้วยอ่ะหนึ่งสองสาม
จ้ะ
อีกรูปครับหนึ่งสอง
ถ่ายวิดีโอน่ะมันเล็กๆน้อยๆกับช่างน้องหมออิงเนาะแต่มันก็ปาฏิหาริย์
ครับ
ดีเบิร์ดจ้า
แม่จะเอาวิดีโอเนาะ
แม่นบ่มีมากก็ดีใจนำคือเก่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้
บ่เชื่อเนาะ
ครับแม่มามอบรางวัลน้ำใจจากการขายที่ได้ครับอ่ะ
ถามแม่
ขอบคุณแม่ด้วยเด้ออ่ะแม่ชื่ออะไรอ่ะแม่ชื่ออะไร
โอ้ยไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกอ่ะ
FC มันเยอะมันมีแต่คนรู้จัก
อ๋
อ๋อ
ขอบคุณมาก
อ
แม่ขอนแก่นแม่ขอนแก่น
มาลัยคาถาอุ๋งอิ๋งนะคะ
มา ลัยคาถาอุ๋งอิงจากขอนแก่น
มาไล่คาถา
จ้าแม่
แม่ฮักขนลุก
ขอนแก่น
อุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิง
แล้วก็ว่าตอน
แม่ไม่ได้ลุกคนเดียวด้วยนี่ผมยังลุกอยู่นี่
แม่สุพรรณมาแล้วก็เอ้ยไม่จริงมั้งบอกนะเอ้ยไม่จริงมั้งอุ้งอิงถ้าแน่จริงให้แม่ขายที่ได้เราก็เฉยมาถึงแต่ที่แม่สุพรรณมาแหละมาถึงวันที่24เอ้ย21ก็มาติดต่อ24กำลังตกลงอุ้งอิงให้ได้นะ ต้องให้ได้เงินใหญ่พลาดนะเพราะ28จ่ายเงินธนาคารเฮ้ยต้องไปหายังไง ไปหา เพราะเราก็มีหนี้เนาะ เราก็ปลดหนี้หมดเลยตรงนั้นนะ
เด้อ ดีใจด้วย
ปลดหนี้ตรงนั้นเลย
แม่นี่รายที่ 2 นะที่ขายได้ เดี๋ยวรออีกรายบุรีรัมย์เนี่ย รอดู
ที่ขายได้จริงๆเลย 28 นี่ไง
ครับ
เนี่ย เพิ่ง 28 มาเราก็รอ ถามอุ้มอิมนะว่าเล่นตรงไหน งุ่นยังงี้ บอกขอนแก่น ขอนแก่นอยู่ตรงไหน เราก็เซฟมา หลงทางนู่น ไปหนองแอม หนองเอิมอะไร ตอนนี้จะกลับน้ำพอง กลับเลยตอนนี้ เพชรหลัง
ครับ เดินทางปลอดภัยครับแม่ครับ
ยินดีด้วย
ขับรถดีๆ เด้อ
จ้า
ครับ ดีใจ
สวยจริงๆ เลยเนาะ
ครับ ดีใจด้วยครับผม
ถ่ายรูปกับลูกสาวหน่อย
ดีใจนำครับพี่น้องครับ เพิ่นขายที่ได้ แล้วเพิ่นมามอบมาลัยน้ำใจให้อุ๋งอิ๋งอยู่หลังเวทีครับ ปาฏิหาริย์อุ๋งอิ๋ง
คาถาอุ๋งอิ๋ง
คาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
มื้ออื่นจะขายพอดีล่ะ
ว่า ไปเหยียบที่เนาะ เหยียบที่ให้ผู้จัดการเนาะ
แม่นแม่น
เออ ผู้จัดการสิขายที่คือกันครับ มื้ออื่นครับ สิให้อุ๋งอิ๋งไปเหยียบที่ให้ว่าซั่น
ขายที่ได้ปลดหนี้ครับพี่น้องครับ ดีใจนำแม่เรา
ขายที่แล้ว ผู้จัดการสิขายที่แล้วครับ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ เดี๋ยวด้านหลังเวทีสิมีการไหว้พระก่อนขึ้นแสดงครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ